สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ้อกัน Nang Mew Channel คือเก่าเด้อพี่น้องป้องปายทั้งหลายจ๋าคือทอดคิดถึงกันมาคะเพิ่งกลับมาพี่น้อง กลับมาจากเมืองไทยที่ไปส่งพ่อนั่นล่ะจ้ะนั่นล่ะพี่น้องมื้อนี้นางแมวก็มา กินกุ้งกับแซลมอนดองนะคะกุ้งน้อย ดองเองนะดองซีอิ๊วกุ้งดองแซลมอนดองซีอิ๊วนะ กุ้งแซลมอนดองซีอิ๊วนะจ๊ะดองเอง กินเองแซ่บเองพี่น้องจ๋าดองได้สูตรมา ก็เลยมาดอง เดี๋ยวสิบอกสิให้พี่น้องเบิ่งสิเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งอีกอยู่จักเทื่อมาโอ้ยแซ่บน้ำลายแตกจกๆอืมมะละหวานโอ้ยมะละหวานปะโอ้ยปาปริก้าหวานได้สะเดามาน้องแม่ลวกมาเนาะมะละหวานแล้วก็มีแตงแค่นั้นแหละพี่น้องจ๋ามาเด้อกินเลยเดี๋ยวกุ้งดองซีอิ๊วเกาหลีนี่เห็นไหมดองเองเลยจ้ะอืมอืมความจำนานเนาะอืมเอาปั๊มเดี๋ยวนับกล่องกันด้วยพี่น้องนับกล่องซะก่อนเนี่ยแซ่บๆมาเอาไปจะเนาะได้อันสะเดาสะเดาสะเดามาอันนี้ อันแซลมอนดองอืมก็ให้มันกรอบมากให้มันกรอบพร้อมมะกอกดองอืมพี่น้องจะไปเห็นเดี๋ยวจะยับบุท่านได้แล้วอยู่เนาะพี่น้อง <laughs> นี่แหละค่ะ เอ้า เห็นแล้วปะเนี่ย โอ้ย มาหอด เอ้า เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวพี่น้องจ้าต่อพี่น้องสามีโทรมาขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องจ้าคนโทรมาถามหนาวบ่กลับมาหนาวเนาะนมจีนก็ไม่รู้เนาะนมใจนมจีนน้ำจะกินอันอันนี้ก่อนนะพี่น้องแต่ว่าตั้งหน่อยก็จะเฮ็ดอันนั้นกินเอง อืม อันนี้สะเดา ไม่มักกินสะเดา เมื่อบานจะเป็นมวนพี่น้อง อืดมาก อืม สี่ตัว คำนี้ กุ้งหน่อยพี่น้อง เมื่อบ้าน มันไม่ถ่ายคลิปบ่ได้ ย่านแมงวันพี่น้อง ย่านแห้ง โอ้ย ตอนแรกก็ว่าแต่หลานย่านแมงวันไปเห็นแล้วแมงแม่ก็ย่าน ไม่อยากสิมาพี่น้องม่วนหลาย อืม ตามมา เมื่อบ้าน ไปหาหอยมัน เขาไงพี่น้องม่วนม่วนถ่ายคลิปกับบ่ได้ <laughs> ข้าจะม่วนหน่อย เออก็ขึ้นฮอดพอ ขึ้นฮอดพี่น้อง อืม มาฮอด เมื่อวันเสาร์เนาะ ติดลบหาไว้ค่ะมาสามีมาเพิ่นไปหับ จ้างเลยมาถ้าไปหับฉัน เอาเสือแขนยาวไปให้ฉันน้ำเด้อเสืออันกันหนาวมาเออนั่งมา หอบไปลุ่งกระลังไปเลยพี่น้อง อืม อืม จับหลาย อืมเอาซ้ำนี่แหละพี่น้องทักทาย Nang Mew สีรัวต่อ น้องพี่น้องจ๋า ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe Nang Mew แน่มาบอกว่า Nang Mew หอดห่อแล่นแล้วจ้า รักๆเลยคิดถึงสุขุมสุขคนได้ค่ะพี่น้องจ๋า Nang Mew ก็สิไปหาตอบคอมเมนต์เพื่อนๆสุขุมสุขคนจ้า บ่ได้ตอบสายก็ ต้องขอโทษขออภัยด้วยจ้าพี่น้องจ๋าพอกันคลิปหน้าแซ่บๆไปแล้วจ้า ไปหาตอบคอมเมนต์เพื่อนก็บ่ได้ตอบโดนแห้งพี่น้อง